นี่นะครับผมดูเอานะเลขอะไร นะครับผมก็ ก่อนอื่นผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่า หลายคนนะครับผมที่ทักผมมาเนาะก็คือผมต้องแบบทั้งแบบ YouTube นะครับผม YouTube นี่ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเป็นคอมเมนต์บางผมก็ไม่ได้อ่านบ้างไม่อ่านบ้างนะครับผมเพราะว่ามันอ่านไม่หมดมันเยอะ แต่แชทข้อความนะครับผมต้องบอกงี้นะครับว่า มันจะมีหลักๆก็คือFacebook แล้วก็ TikTok นะครับผม2ช่องทางซึ่งแบบมันเยอะมากๆนะครับผมแต่ละวัน นะครับ ทีนี้มันมีข้อความมาทับถมกันนะครับผมก็อาจจะ บางคนผมอาจจะอ่านแล้วแบบลืมตอบนะครับผม นะครับเพราะว่าทำหลายอย่างก็ต้องขออภัยหาก ชื่อใดตกหล่นไปผมก็ต้องกราบขออภัยนะครับผมแต่ว่า ผมอธิษฐานจิตให้กับทุกคนที่ฝากบทความมาฝากข้อความมาฝากคำอธิษฐานมานะครับก็จะมา พูดให้กับทุกท่านนะครับผมจริงๆอ่ะผมอยากให้ทุกคนอธิษฐานจิตเองหลังจากที่แบบดูคลิปผมไปหรือว่าแบบดูขณะที่ดูไลฟ์สดก็อธิษฐานขอเองได้เลยนะครับแต่ว่าคนเฉพาะคนที่ฝากแก้บนฝากมาได้นะครับผมให้ทักแชทผมมานะอย่าไปพิมพ์ในข้อความนะครับเพราะว่าผมไม่เห็นนะบางทีนะ นะครับทำไมไฟมันติด ผมว่าผมดับแล้วนะ ไฟติดเฉยเลยนะครับ นั่นแหละครับก็ให้ทักข้อความมาก่อนนะครับอันนี้ก็มีการแบบ ไหว้แบบเป็นไข่นะครับผมรอบนี้นะครับ ก็9แผงแล้วก็มีคนฝากแบบว่าขอพรมาซึ่งให้ผมอธิษฐานให้ก่อน นะครับ ผมก็จะ ถามรวมๆไฟติดได้อีกเพราะมันร้อนมากนะ ผมกลัวว่ามันจะดีด ขออนุญาต อีกรอบหนึ่ง พี่คนนี้ก่อนแล้วกัน พี่คนนี้ฝากมาได้2 วันแล้วนะครับผม ขออนุญาตดูชื่อนะครับไปแบบช้าๆนะครับผมนะ พี่สมปองนะครับผม พี่สมปอง ก็ นึกสิ่งใดก็ขอให้ สมหวังนะครับผมหน้าที่พี่ก็ขอเรื่องของความเจริญ นะครับในเรื่องของหน้าที่การงานในการงานมีความเจริญขึ้นนะครับด้านการเงิน นะครับ เห็นนะครับ แล้วก็มีขอโชคลาภด้วยนะครับ ขอโชคลาภด้วย งวดวันที่16ตุลาคมนะครับผมถ้าถูก5ใบจะไปกราบไหว้ตั้งศาลให้เลยครับ <laughs> ว่าอย่างนั้นเอาสาธุนะครับผม ก็ นะครับ ที่ถัดมานะครับผมที่ฝากบทความมาข้อความมานะครับ บางคนคือพี่คนนี้แกฝากเงินมาบางคนอาจจะไม่ได้ฝากเงินมาแก้บนแต่ว่าขอให้ก่อนอะไรประมาณนี้ถ้าได้แล้วถึงจะมาแก้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเรื่องอธิษฐานเองผมแนะนำให้อธิษฐานแต่ถ้าเรื่องฝากคำอธิษฐานจริงๆผมไม่อยากให้ฝากนะผมอยากให้พูดเองเลยแต่ถ้าใคร อยากจะฝากผมแต่บางทีผมอาจจะตกหล่นไปต้องขออภัยนะครับ แต่ถ้าฝากเป็นเงินมาไม่ลืมแน่นอนครับ <laughs> บอกว่าจำดีครับผม พี่คนนี้ก็ฝากมาแบบเป๊ะๆเลยนะ ส่วนพี่คนนี้นะครับผมก็ ฝากขอให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ที่อยู่จังหวัดตราดนะครับแกไม่ได้ใส่ชื่อไว้ให้นะครับแต่ว่าบอกเป็นชื่อร้าน ครัวพิมพานะครับผมข้าวมันไก่แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแกบอกว่าเพิ่งเปิดร้านใหม่ นะครับอยากจะ ขอว่า ให้ได้ยอดนะครับผมตามเป้านะครับผมหมื่นขึ้นไปว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวจะถวาย ไข่ไม่ต้องต้มนะฮะถ้าฝากผมมาไม่ต้องต้มนะครับเพราะว่าผมไม่มีที่ต้มนะฮะ แกบอกว่าไข่ต้มผมเปลี่ยนให้แล้วกันถ้าได้จริงๆก็ขอให้เป็นไข่ดิบแล้วกัน199แผง คือแค่20แผงผมก็แบกไม่ไหวแล้วพี่เอาตรง เอาพูดตรงนะนี่อันนี้9แผงนี่แบกลงมาแล้วตั้งแต่ทั้งบนลงมาข้างล่างอันนี้ไม่ได้บ่นนะแต่ว่าเล่าให้ฟังว่ามันหนักจริงๆนะครับก็เลยเข้าไปข้างในไม่ได้จะไหว้ข้างนอกนะครับ ก็สาธุขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับผม ถัดมานะครับผมพี่คนนี้ก็ฝากมาเหมือนกัน นะครับว่า จะเปิดล่องแพ นะครับผมแบบห่วงยางให้นักท่องเที่ยว นะครับผม นี่ เดี๋ยวนะ แล้วก็ฝากให้ผมอธิษฐานให้ นะครับ ผมก็ไม่ใช่คนแบบมีบุญบารมีอะไรนะทุกคนนะต้องบอกงี้นะแต่ก็ผมบ้านอยู่สุราษฎร์ค่ะ นะครับผมมาก็อยู่สุราษฎร์นะครับผมท่านเห็นงูยักษ์ นะครับก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับผม สาธุนะครับ แล้วก็มีคนล่าสุดนะครับผมนี่เพิ่งฝากมาเลย ล่าสุดเพิ่งฝากมา เนี่ยนะ พี่ทิพรัตน์นะครับผม พี่ทิพรัตน์ขอ อะไร ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแน่นอนร่ำรวยต้องมานะครับผมนะ สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างแล้วก็ มามีโชคมีลาภแล้วกันนะครับผมเพิ่มเติมเข้ามานะครับ นี่ โอเค ขอให้มีโชคในวันออกพรรษาเอาสาธุนะครับพี่นะ โอเค นะครับแล้วก็ ท่านไหนที่ผมหาแชทไม่เจอนะครับต้องขออภัย นะครับแต่ที่หาแชทไม่เจอเนี่ยจะเป็นคนฝากแบบบทความมาอย่างนี้แหละนะครับผมอาจจะหาไม่เห็นไม่เจอต้องขออภัยนะครับแต่ว่าผมก็จะ อธิษฐานให้รวมๆเลยนะครับผมคนที่ฝากมาทุกคนแล้วก็ FC ทุกท่าน ที่คอมเมนต์มาในช่องผมในเพจผมอะไรเงี้ย ทุกคนเลยนะครับ ก็ใครเชื่อใครศรัทธานะครับผมก็ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคน นะครับผมก็เป็นเหมือนแค่ตัวแทนนะไม่ได้ อะไรมากมายนะครับผมเป็นตัวแทนละกัน สาธุนะครับผม โอเคแล้วก็วันนี้มันเป็นวันจันทร์เนาะเลขลาวก็มีคนฝากมาอีกเหมือนเดิมขอมาไว้ผมก็จะจุดให้เป็นเลขธูปเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอยู่ด้านล่าง นะครับผม ไข่นี่ก็เอาไปแจกชาวบ้านเหมือนเดิมแจกตรงนี้บ้างไม่หมดก็ไปแจกข้างใน นะครับ เดี๋ยวผมปักธูปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวครั้งต่อไปผมขอเป็นแบบ ไม่ต้องเป็นไข่นะครับขอเป็นอย่างอื่นที่แบบมันเบาๆครับผม <laughs> ขออนุญาต นะครับ เดี๋ยวเราคุยกันต่อนะครับเดี๋ยวหาเก้าอี้นั่งก่อน นะครับอันนี้ผมอยู่ใต้สะพานนะทุกคนนะ เก้าอี้ เดี๋ยวหาเก้าอี้ก่อนนะครับสักครู่หนึ่ง ผมนั่งยองๆจนปวดเท้าวันนี้ผมคงแบบ เข้าไปสายๆนะวันนี้คนไม่เยอะ นะครับวันนี้คนไม่เยอะ นะครับเพราะว่าเป็นวันจันทร์วันทำงาน ถ้าคนจะมาอีกทีนึงก็อาจจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับผมก็จะไล่ดูคอมเมนต์เรื่อยๆนะถ้าเกิดว่าผมเจอคอมเมนต์ไหนผมก็จะ ไปถึงผมก็จะอธิษฐานให้เพิ่มอาจจะแบบไม่ได้ออกคลิปนะครับผมไม่ใช่ว่าอุ้ย ไอ ทักมาแล้วลืมไม่ใช่ผมไล่ดูเห็นทีหลังผมก็ขอให้ทีหลังครับผมใช่แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเฉยๆแต่ให้ผมนั่งถ่ายคลิปพูดให้กับทุกคนคงไม่ไหวครับต้องบอกอันนี้พูดกันไปตามตรงนะ หลายคนที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อผมคือผ่านคลิปแต่ว่า ผมขอแบบในขณะที่แบบ ไม่มีการถ่ายคลิปก็มี นะครับเพราะว่า ผม เปิดดูเรื่อยๆผมเปิดดูแชทเรื่อยๆ เจอปุ๊บผมก็ อธิษฐานให้ปั๊บเลยนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่าอธิษฐานเองเลยนะครับผม ยกเว้นแก้บนก็ฝากได้ นะครับ โอเค ก็จะ ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ มีอีกไหม เดี๋ยวค่อยไปไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ผมแนะนำแล้วกันว่ามาอธิษฐานเองขณะผมไลฟ์สดก็ได้ดีที่สุดนะครับผมจะได้แบบเจอต่อหน้าท่านหินงูยักษ์ นะครับทีนี้ผมก็จะขอพูดในเรื่อง มีคนวิพากษ์วิจารณ์นะครับผมจะพูดสักนิดนึงเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ จะบอกก่อนว่าน้ำขึ้น ให้ซูมไปดูระดับน้ำ เห็นแถบไหมครับผมสีเข้มๆนั่นคือระดับน้ำที่มาเมื่อคืนนี้นะครับก็คือว่าฝนตกจากที่อื่น น้ำมันก็จะไหลมาที่นี่เพราะว่าที่นี่มันเป็นปลายสาย นะครับ ทางต้นน้ำเนี่ยมันก็จะไหลมาเลยครับถ้าฝนตกแรงมันก็จะไหลมาทางนี้นะครับ น้ำมันก็เลยขึ้นสูง แต่ยังดีนะที่ลงให้อยู่นะถ้าไม่ลงนี่โอ้โหไม่เห็นนะครับจะมองไม่เห็นท่านหินงูยักษ์เลยนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังเรื่องของระดับน้ำ แต่วันนี้ฝนก็น่าจะตกนะช่วงนี้นะน่าจะตกแต่ว่าจะตกเวลาไหนไม่ทราบ นะครับ เลขธูปก็ครึ่งดอกแล้ว นะกินไปครึ่งดอกแล้ว ตอนนี้คนก็เริ่มเอาไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับผม ในมุมของพวกสายวิทยาศาสตร์บ้าง เขาเรียกอะไรอีกอะ พวกนักอะไรอะนักอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ นักธรณีวิทยาหรือนักอะไรของเขาอะนะ ก็เข้าใจนะผมก็ไม่ได้แบบไปก้าวล่วงความรู้ของพวกสายวิทยาศาสตร์ผมก็มีวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีแต่เราก็เอาวิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์มา ผสมกันเอาความเชื่อเข้ามานะการนับถือพระพุทธศาสนาหรือนับถือศาสนาเนี่ยมันเรียกว่าอะไรก็เรียกว่าความเชื่อนะครับ ฉะนั้นแล้วความเชื่อเราจะเชื่ออะไรมันไม่ได้เสียหายนะครับ ก็ไม่ไปก้าวล่วงแต่ผมอยากจะบอกว่าคุณเชื่อในวิทยาศาสตร์เห็นไหมเห็นไหมคุณก็ยังเชื่อตามหลักวิทยาศาสตร์ นะครับ ฉะนั้นแล้วอันนี้แยกออกนะครับผมว่าความเชื่อที่เขาเชื่อในเรื่องของสิ่งลี้ลับหรือธรรมชาติ มันก็ว่ากันไม่ได้ในตรงนั้น นะครับ นั่นแหละ ผมพูดแค่นี้แล้วกันทีนี้ส่วนพวกนักวิพากษ์วิจารณ์นะครับพวก อ้างว่าตัวเองเนี่ย มีธรรมะสอนธรรมะฆราวาสสอนธรรมอะไรต่างๆนี่นะครับ หรือคนที่เคยบวชนะครับเคยบวชมานะครับแล้วก็แบบมาทำมาหากินในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับ ผมก็อยากจะฝากถึงรวมๆแล้วกันว่า สมัยที่คุณเป็นพระนะครับผมทำไมคุณไม่ปฏิบัติอย่างเดียวทำไมคุณออกสื่อโซเชียลแม้กระทั่งแบบเอาของแบบ ไปขายนะครับลูกศิษย์ตัวเองมีธุรกิจก็ไปโปรโมทให้กับลูกศิษย์อะไรเงี้ยไม่ใช่หน้าที่ของพระหรือเปล่าในยุคนั้น พอสึกออกมาแล้วทำเป็นพูดโน่นนี่นั่น นะครับผมก็ไม่อยากจะพูดนะผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะแต่ว่า ผมแค่อยากจะให้ข้อคิดเหมือนกันว่าคุณอย่าไปดูถูกหรือดูถูกความเชื่อของคนอื่นมากจนเกินไปนะครับส่วนพวกฆราวาสสอนธรรมทั้งหลายเนี่ยนะครับที่อ้างว่าตัวเองเนี่ยมีธรรมะบรรลุธรรมอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ก็ไม่อยากจะพูดประวัตินะครับผมของบางคนนะครับผมไม่พูดนะผมพูดแค่นี้แล้วกันว่าประวัติตัวเองก็ไม่ได้ธรรมดา นะครับแม้ปัจจุบันนี้ จะสอนธรรมะหรือจะ อะไรก็ตามนะครับ สอนแล้วด่าคนไปด้วยเนี่ยนะครับผมมันเชื่อถือได้หรือเปล่า นะผมพูดแค่นี้แล้วกัน นะครับไม่พูดเยอะ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะอย่าไปโยงนะครับว่าเป็นคนนั้นคนนี้นะครับผม แต่ผมก็อยากจะพูดในมุมมองผมว่ามันบางทีมันก็เกินไปนะครับผมยังไม่รู้จักเราด้วยซ้ำไปบางคนก็หาว่าเรางมงายอะไร คือจะบอกว่าเราไม่ทำมาหากินแล้วแบบเราไปกราบหินงมงาย ไม่เห็นเหรอครับนี่ผมทำงานนะเนี่ย นะครับ ไม่เห็นเลยนี่ดูสิสภาพผมแต่ละวัน นะครับผมไม่ทำตรงไหน นะครับ อันนี้ก็ พูดให้ฟังนะครับเขาก็ไม่เอ่ยชื่อเราเราก็ไม่เอ่ยชื่อเขาหรอกนะครับผมต่างคนต่างไม่เอ่ยชื่อเพราะเราก็พูดเป็นภาพรวม นะครับเพราะว่านักวิจารณ์มันเยอะนะครับผมพวกใน TikTok เยอะมาก นะครับพวกที่แบบสายลบหลู่ก็เยอะเหมือนกัน นะครับนี่ก็เล่าให้ฟัง ส่วนท่านในที่แบบได้โชคอันนี้พูดอีกนิดนึงแล้วกันว่า พอ เรื่องที่นี่มันมีประเด็นใช่ไหมครับผมมีคนมากราบมาแห่มาไหว้นะครับผมคนก็จะเอาไปวิจารณ์ใช่ไหมเมื่อก่อนถ้ำนาคาก็วิจารณ์กันเยอะไหมสมัยถ้ำนาคาผมก็ไม่ค่อยได้ตามสักเท่าไหร่ นะครับตอนนั้น แต่ก็มีวิจารณ์กันพอสมควรแต่ว่าแรงแค่ไหนผมไม่ทราบนะ ถ้ำนาคาแล้วก็สถานที่อื่นที่เขาไปกราบไปไหว้ไปอะไรอย่างเงี้ย แปลกตรงไหนนะครับผม นะ ก็เล่าสู่กันฟังนะครับผม ในประเด็นนี้ก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ <laughs> มันมีหลายเหตุการณ์นะเดี๋ยวผมเอาไว้เล่าในคลิปถัดไปแล้วกันนะคลิปนี้น่าจะยาวแล้ว นะครับได้กี่นาทีแล้วคลิปนี้10 15แล้ว เดี๋ยวเอาไว้ต่อกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่อยๆวันนี้ คนมาไม่เยอะมากแต่ว่ารถจอดที่ผมเห็นนี่ประมาณสัก10คันนะรถกระบะนะ แล้วรถมอเตอร์ไซค์นะครับรถมอเตอร์ไซค์นี่น่าจะ ก็หลายคันอยู่เหมือนกัน นะครับ น่าจะถ้าไม่10กว่าคันก็เกือบ10อยู่นะครับผม 8-9 คัน10 คันอะไรเงี้ย นะครับก็วันนี้ก็คงจะมากันเรื่อยๆเหมือนเดิม นะครับ ผมนำเสนอนี่ผมก็ไม่ได้พาใครงมงายนะผมพูดตรงๆผมว่าผมก็พูดแบบกลางๆนะครับผมให้เป็นข้อคิดกับสังคมแล้วก็ถือโอกาสเราก็ได้โปรโมทสถานที่นะครับผมเป็นจุดท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คแหล่งใหม่ให้กับเพชรบูรณ์ นะครับคนที่มองเข้ามองมุมนี้กับผมก็เยอะนะครับ แต่นั้นแล้ว เลขธูปลืมเลยเห็นไหมออกมาแล้วนะครับผม381นะครับผม เลขลาวเอาให้ทุกคนไปดูเองแล้วกันส่ง อ่ะโอเคเมื่อกี้ผมไปกดปิดคลิปนะครับเดี๋ยวกดถ่ายต่อ นี่นะครับผมดูเอานะเลขอะไร ใช่381ไหม นะครับอันนี้เป็นให้เป็นลาวแล้วกันเนาะคืนนี้นะครับผม มีคนขอมาก็ เอาจัดให้แล้วกันนะครับ นะผมมาอยู่ที่นี่ผมก็ไม่ได้เน้นเรื่องโชคลาภนะผมพูดเสมอนะผมพูดตลอดด้วย ผมไม่ได้เน้นโชคลาภไม่ได้เน้น เลขเบอร์อะไรนะครับผมไม่ได้เน้นเรื่องพวกนี้นะครับ ใครที่ติดตามผมทุกคลิป ติดตามผมมาตลอดเนี่ยก็จะรู้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผมก็ อธิบายให้ฟังประมาณนี้เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าแล้วกัน นะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็ยาวมากๆเลยไม่รู้ว่าจะลง Facebook ได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ลง Facebook นะมันโหลดไม่ได้ก็ ท่านใดอยากดูคลิปยาวๆเนาะคลิปที่แบบมันเกิน10นาทีอ่ะเกิน8นาทีอ่ะนะครับผม10 20 30เนี่ยนะครับหรือไลฟ์สดเนี่ยให้ติดตามในช่อง YouTube นะครับผม YouTube Johnny Family นะครับ TikTok ก็จะเน้นเป็นคลิปสั้นเหมือนกันคลิปยาวก็มีบ้าง นะครับ แล้วก็ให้ติดตามที่ Facebook ผมนี่แหละนะครับ อาจจะไม่ทุกคลิปแต่ก็จะมีแต่หลักๆอ่ะลง YouTube อ่ะทุกคลิปเลยไม่พลาดสักแม้แต่คลิปเดียวผมทำคลิปไหนผมจะลง YouTube ก่อน นะครับแล้วก็ค่อยมาลง Facebook นะครับก็คือลงต่อเนื่องกันถ้ามันโหลดไม่ได้ผมก็ไม่ได้ลงนะครับแล้วก็เพจละครชีวิตจริงนะครับผมของจอห์นนี่เลยนะครับ ผมก็จะขึ้นภาพให้ดูเรื่อยๆว่ามันมีช่องทางไหนบ้าง5ช่องทางอ่ะที่ต้องติดตามผมนะครับTikTok ที่จริงผมมี2ช่องนะแต่ผมเน้นช่องเดียวแล้วกัน TikTok เน้นช่องเดียว YouTube 2ช่องFacebook ส่วนตัว1 1แล้วก็เพจ1เป็น5นะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าที่จะไปครับผมสวัสดีครับ